ทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ โอ้ เย่ <laughs> ได้ไหมโกะ
เฮ้ยกีตาร์เท่มากค่ะ
เท่ฮะและไม่ใช่ธรรมดานะโกะ
สุดยอด ค่ะ
กีตาร์ใหญ่
ยาวนำ <laughs> โอ้ย
โอ้ยเนี่ยชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยโกะ
ค่ะ
ใครแหน่วันนี้โกะ
ค่ะ
อากาศไม่ร้อนวันนี้
ค่ะ
ฟ้ายังครึ้มๆอยู่เลย
เออ แดดมากเลยนะคะนะ
แดดอยู่ไหน
ดูหยุดนี่ไงแดดร้อนมากเลย
ไอแดด
น่าใส่แว่นตาดำ
ตาย
โอ้ยเนาะ
โทษทีโอ้ยลืมไปเออสมพ่อนะมันจะหมอฮ้อน
แม่น
อันนี้มันเป็นเคล็ดลับหนึ่งเคล็ดลับนะโกะ
ค่ะ
ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆแล้วการใส่แว่นตาดำเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกไม่ร้อน
ค่ะ อ่า
เพราะว่าอะไร ท้องฟ้ามันก็จะมีความครึ้มๆอยู่ตลอดไง
สร้างภาพลวงตาให้ตัวเองนะคะ
เราก็ทำงานได้นะ ทำงานตอนเที่ยงได้นะโกะ
ค่ะ
อ่าถ้าทำงานตอนเที่ยงข้อดีคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
เราจะเป็นคนเที่ยงธรรมไงโกะ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
อ่ะ นี่
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ขยายเป็ น
อ่ะขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะ
ค่ะ วันนี้มาปลูกมาเออเออ บอดแล้วค่ะ
ไม่ถอดครับ
นึกว่าบอดซะแล้วตกใจ
มันเขกันอยู่ตอนอยู่ในแว่นกู
อ๋อ
อ่าวันนี้เราจะมาปลูกมะเดื่อฝรั่งวันนี้เรามาปลูกไซส์ใหญ่กู
ไซส์ใหญ่เลย
เพื่อที่จะได้ตามพี่ๆเขาทัน
เหรอ
นะเพราะว่า
ซื้อเวลามากเลยนะคะนี่
ใช่ตรงนี้มันมีอยู่สามท่อที่แต่ก่อนเนี่ยนะใครบางคนไม่รู้นะเอาสับปะรดมาปลูก
น้ำมายืนเทียบความสูงต้นสิ
อ่าความสูง
นี่สูงเกือบเท่าน้าเลยร้อยห้าสิบ
สูงประมาณ ประมาณเม็ด เม็ดห้าสิบเม็ดหกสิบกว่า
ค่ะ
อ่าประมาณนี้
และนี่ก็เป็นต้นติดผลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ สำคัญนะวันนี้เนี่ยที่ผมมาปลูกเนี่ยผมอยากให้ดูอันนี้ด้วยโก
สมบูรณ์มาก
เกี่ยวกับเรื่องของดินโกการเตรียมดิน นะ
อันนี้กระถางขนาดไหนคะเนี่ย
อันนี้กระถางสิบสิบสี่สิบสิบสี่สิบห้าโก
สิบสี่สิบห้านิ้วนะคะในกระถางนี้อายุเป็นปีแล้วใช่ไหมคะนะ
อืมสิบห้านิ้วเออ อันนี้ก็เป็นไม้รุ่นรุ่นเดียวกันโกกับที่ปลูกที่เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือเราปลูกใส่กระถางไง
อืม ไม่น่าถึงปีเนาะ
ไม่ถึงจะไปถึงปีได้ไงล่ะ
เจ็ดแปดเดือนเนาะ
ใช่ ทีนี้ผมจะให้ดูวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเตรียมดินด้วยไง
วิธีการเตรียมดิน
การเตรียมดินเนี่ยสำคัญมากกู ในวงท่อเนี้ยนะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นทุ่งนาใช่ไหมกู พอเป็นทุ่งนาเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงมันเพิ่งผ่านฝนมาพอผ่านฝนเนี่ยดินในนี้มันจะมันจะเปียก มันจะมีความชื้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดินเปียกเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ มันจะมีความชื้นอยู่ใช่ไหม เราอยากขุดและปลูกเลยโก ให้เราขุดเนี่ยพลิกดินพลิกหน้าดินขึ้นมาก่อนประมาณสัก สามถึงห้าวัน
ตากดิน
อ่านี่มาดูเหมือนในนี้นี่นี่ เห็นไหมเป็นก้อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเป็นก้อนนี่เหนียวมากนะ กำปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นก้อนเลยแต่เดี๋ยวนี้ปุ๊บเนี่ยพอเรากำปุ๊บเห็นไหม
ร่วนแล้วนะคะ
มันร่วนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าสมมติว่าในพื้นที่แม้แต่ในในที่นาที่ดินแบบนี้ก็เหมือนกันให้เราขุดแล้วเราตากดินไว้ก่อนประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
โอ
นะค้รับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราดูว่าดินมันเริ่มแห้งนะฮะพอเราเอาจอบทุบแล้วมันเริ่มร่วนเนี่ยปุ๊บเนี่ยอ่าแบบนั้นอ่ะก็คือจะปลูกได้
ค่ะ
นะครับอ่ามาทีนี้มาปลูกกัน ผมจะ คือดินผมมันดีอยู่แล้วไงเพราะว่าข้างล่างเนี่ยผมใส่ขี้วัวไว้ตั้งแต่ตอนเล็กเลยแรกๆเลยโก
ค่ะ
มีขี้วัวมีเศษกิ่งไม้ข้างล่างเนี่ยถ้า สับไปลึกๆได้ยินเสียงไหม
อืม
ไปโดนกิ่งไม้นั่นแหละ
โอ้
อ่ากิ่งไม้มันอยู่ข้างล่างนะทีนี้เราก็ ขุด เป็นวงแบบนี้ก็เอาปุ๋ยมาไหมเมื่อกี้
ทำมาแล้ว
อ่าได้ปุ๋ยมานะ แล้วก็เอาปุ๋ยมาปุ๊บ
กิน พูดเล่น
คนมากเลยจะไปกินปุ๋ยอ่ะทีนี้ก็
ปกติถ้าเป็นขี้วัวก็จะชิมแล้วใช่ไหมคะ
โรยปุ๋ยลงไปหนึ่งกำมือ
อ่าโรยเกลือ
สองกำมือเล็กๆนะมันไม่เต็มกำหรอกมันจับได้แค่นิดหน่อย
ลงก้นหลุมนะคะ
อ่าเราลองก้นหลุมไว้ แล้วก็คลุกอีกทีหนึ่ง
จะเป็นสูตรบำรุงผลที่ตัวหลังหนักนะคะอันนี้
ใช่ฮะ
เพราะว่าน้องติดผลแล้วนั่นเอง
อ่าเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ โอ้ยากตรงนี้กู
ยากด้วยนี่ เอ๊ะจะเจือจะยกไหวนะนะโอ้ระวังหลังระวังหลังหัก
แหม เอาไว้บนนี้
นะเดี๋ยวอย่าตกต้นไม้จะเสียหายนะ
นึกว่ามันห่วงเรา ดูรากปุ๋ยไหม
รากสวยสมบูรณ์มากอันนี้ก็จะเป็นตออุทุมพรเช่นกันนะคะ
ที่ ที่ต้องขึ้นมายืนบนนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าเรายืนข้างล่างเนี่ย ปลายมันจะค้ำดินไงกู
ค่ะ
อ่ะ แต่กิ่งไหนที่มันเอียงออกข้างแล้ววะ
ต้องดูมุมองศานะคะ
มุมองศาที่ดูคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
คือกิ่งเนี้ย มันเอียงใช่ป่ะเพราะเราให้กิ่งที่เอียงเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับกับแดดเช้า
อ๋อ
มันจะได้ ตามไปหาแดดไง
ค่ะ
อ่าเสร็จก็ปักไว้ ปักไม้เหมือนเดิมก่อน โอ้ไม้ปักไม่ได้ไหม ไม่เป็นไรแค่นี้ฮะแล้วก็กลบดินลงไป จะเห็นว่าดินไม่พอใช่ไหมโก
ดินไม่พอค่ะ
ดินไม่พอเราก็ต้องเอาดินมาเติมนะฮะ
ต้องเติมดินนะคะแต่เราจะไม่ฝังลงลึกเกินไปนะคะ
ไม่ฝังลงลึกฮะก็ให้ตออุทุมพรเนี่ยอยู่เสมอหรือว่าสูงกว่าวงท่อ
ค่ะ
นะครับ ดินใส่สักสองถุงนะฮะ
กบปุ๋ยนะคะกบปุ๋ยกบดิน
มือปุ๋ยนิดนึงก่อน เพราะว่าต้นเขาใหญ่ไง ว่าทำไมผมปลูกเอียงจังเลยผม รู้สึกว่าปลายฝั่งนี้จังเลย
ไม่เป็นไร
ไม่ได้นะ
อ่าโน้มโน้มกิ่งเอา
อ่า ดันได้อยู่ดันได้อยู่อุ๊บ ทีนี้ก็
อ่า
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ
ก็คือเติมดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มชุ่ม
ก็เอาดินมากลบเสร็จแล้วก็รดน้ำแต่ต้องค้ำหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่า
หนักใบหนักผล
อยู่กลางแจ้งเนี่ยเขา
อ่า
หนักแล้วก็ลมแรง เนี่ยให้ไหมเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ง่ายไหม
เท่าเพื่อนเลยอ่ะ
เท่าแล้วตอนนี้
<laughs> ใส่แกปลูกแป๊บเดียวนะคะสูงเท่าเพื่อนเลยนะ
ปลูกปุ๊บใหญ่ปั๊บ นี่นะครับ
<laughs> ซื้อเวลาได้ดีจริงๆนะคะต้นกระถางใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้ อันนี้เป็นการปลูกมะเดื่อฝรั่งต้นใหญ่นะครับ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะ มีประโยชน์กับพี่ๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคิดหวังสิ่งใด อันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวนะครับ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันในหนวดใหม่สำหรับวันนี้หนวดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาดินกบ หอบแห้งๆเลยกบ
<laughs>